มันจะเป็นอย่างนี้เว้ยถ้าเกิดแกชอบคนมีแฟนแล้วนะเว้ยแกจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแกจีบมันใช่ไหมเฮ้ยมันมีแฟนแล้วว่ะแล้วมันก็รู้ว่าแกชอบมันใช่ไหมแต่มันก็ไปอยู่กับแฟนมันใช่ไหมพอมันเลิกกับแฟนเว้ยมันจะสนใจแกเป็นคนแรกเว้ยเพราะมันรู้ว่าแกชอบมัน แต่ประเด็นคือถึงตอนนั้นอะประเด็นคือมันเวลามันผ่านไปนานเกินอะประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนหรืออาจจะเป็นปีสองปีอย่างเงี้ยเขาจะเวลามันผ่านไปนานเกินไปเว้ย มันทำให้รู้สึกเฮ้ยกูชินชาว่ะแบบ เราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้อะแล้วเราก็ได้เจอแบบ ผู้หญิงใหม่ๆด้วยเข้าใจปะเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้แล้วประเด็นคือเหมือน แล้วมันทำให้เรารู้สึกเฮ้ยมันจะยูเทิร์นกลับไปหาคนเก่าปะวะเราก็ไม่รู้อ่ะและอีกอย่างหนึ่งเราก็รู้แหละว่ามันเคยมีผัวเป็นคนเนี้ยแต่เราก็แบบเราก็ไม่ถืออะไรนะเราก็ไม่ถือนะถ้าเราจะคบมันต่อนะเราไม่ถือจริงๆนะแต่ประเด็นคืออะไรวะตอนนี้ติดปัญหาฉันอะติเออเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแหละแล้วปิดปิดปัญหาอะไรถ้าแก้ปัญหาเรื่องเงินได้นะกูจับมันทำเมียเลยกูบอกเลย